รัฐบาลไทยเร่งมาตรการรับมือ e-commerce หน้าใหม่จากจีนอย่าง Temu ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน ก็ถือได้ว่ามีความร้อนแรงนะครับ แล้วก็มีกระแสมากพอสมควรเช่นกันนะครับสำหรับแพลตฟอร์ม e-commerce อย่าง Temu นะครับ ที่เป็น Marketplace หน้าใหม่ ที่เข้ามาเปิดตลาดในประเทศไทยเร็วๆนี้ ซึ่งหลายๆหน่วยงานนะครับ ก็มีความกังวลต่อการขาดดุลการค้าระหว่างไทยกับจีน โดยตัวเลขผลประกอบการนะครับ หก เดือนแรกของปี สองห้าหกเจ็ด มีการนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ประเทศไทยนะครับขาดดุลการค้าจากจีนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่หก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ เจ็ดแสน ล้านบาท การเข้ามาของแพลตฟอร์ม e-commerce นะครับอย่าง Temu ที่จะมาขายสินค้าโดยการขายจากโรงงานโดยตรงสู่ผู้บริโภคในราคาถูก และไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ซึ่งเป็นการค้ารูปแบบใหม่ของจีน เป็นการกดดันให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไม่สามารถแข่งขันได้ในด้านราคา และต้นทุนการผลิตที่สูงกว่า และมีความสุ่มเสี่ยงนะครับในการนำเข้าสินค้าไม่มีคุณภาพ รวมถึงภาวะ oversupply ทั้งนี้ที่ประชุมกกรได้ขอเสนอให้รัฐบาลเข้มงวดในการตรวจสอบมาตรฐานสินค้านำเข้า และกำกับควบคุมสินค้าหลีกเลี่ยงภาษี บังคับใช้ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการค้าภายในประเทศอย่างเข้มข้น เพื่อให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยนะครับมีความเข้มแข็งและสามารถแข่งขันได้ ในด้านของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับหอการค้าไทยจีน และสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ได้มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานและส่งเสริมธุรกิจไทยจีนอย่างยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหาและการลงทุนระหว่างไทยและจีน ให้อยู่ในกรอบของผลประโยชน์ร่วมกันภายใต้กรอบของกฎหมายของทั้งสองประเทศ ทางรัฐบาลนะครับก็ได้มีการกำชับให้กระทรวงพาณิชย์และกรมสรรพากร ดูแลในแง่ของการจดทะเบียนต่างๆ ให้เรียบร้อย เนื่องจาก APPLICATION Temu นะครับเป็นแพลตฟอร์ม e-commerce ที่เน้นขายสินค้าต้นทุนถูก จนหลายคนเกรงว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการในประเทศไทย กระทรวงพาณิชย์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ได้เร่งพัฒนาองค์ความรู้และเสริมทักษะในตลาดใหม่ ให้ผู้ประกอบการไทย เพื่อปรับตัวให้ทันกับการแข่งขันยุคใหม่ในรูปแบบของการค้าที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วผ่านเก้ามาตรการ ไม่ว่าจะเป็นการขยายช่องทางการตลาดผ่านสื่อออนไลน์ สร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ส่งเสริมการสร้างภาพลักษณ์สินค้าชุมชนของไทย ให้เป็นที่รู้จักแก่ผู้บริโภค หาพื้นที่จำหน่ายสินค้าฟรีหรือราคาพิเศษ ให้กับผู้ประกอบการชุมชน ซึ่งปัจจุบันมี หนึ่งหมื่นเก้าพัน ทำเล เสริมสร้างองค์ความรู้ที่จำเป็นต่อการประกอบธุรกิจเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ เชื่อมโยงพันธมิตรทางธุรกิจ เครือข่ายธุรกิจทั่วประเทศ และแฟรนไชส์ สร้างผู้ประกอบการรายใหม่ สร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ เสริมศักยภาพร้านค้าโชห่วยด้วยเทคโนโลยี ส่งเสริมความรู้ และนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมอำนวยความสะดวกนะครับในการประกอบธุรกิจเพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่าย สำหรับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับหรือว่า ดี อี เอส ก็ได้เปิดเผยถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีให้ตรวจสอบ APPLICATION Temu ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ได้มาจดแจ้งที่สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งทาง ดี อี เอส นะครับก็ได้ตรวจสอบสินค้าหลายรายการนะครับว่าเป็นสินค้าที่ไม่มีแบรนด์ จึงอาจจะทำให้สินค้ามีราคาถูกเนื่องจากส่งตรงจากทางโรงงาน และต้องดูองค์ประกอบหรือคุณภาพสินค้าด้วยเช่นกันนะครับ เนื่องจากสินค้าบางรายการนะครับมีการลดราคาสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรื่องของมาตรฐานสินค้านะครับทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรม และสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบต้องมีการเจรจาคุยกัน ซึ่งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับจะมีการเข้มงวดเรื่องแพลตฟอร์มเป็นหลัก ความเห็นส่วนตัวนะครับก็คิดว่าสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะขึ้นอยู่กับผู้บริโภคชาวไทยเราเช่นกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นของซามาเนียที่หลายสื่อตีข่าวว่าจะมาถล่มตลาดค้าส่งในประเทศไทยเช่นกัน ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับโปรเจกต์การนำเข้าสินค้าส่งจากประเทศจีนอย่างซามาเนียก็เป็นเหมือนพื้นที่รกร้างเท่านั้น และสำหรับใครที่ลองใช้หรือว่าลองจับจ่ายกับ APPLICATION Temu กันแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. Where I come from, NEOTECH_THAILAND.